สวัสดีครับเพื่อนๆ คลิปนี้ปัญญาก็มีงานประเทศไต้หวันมาแนะนำนะครับ เป็นงานสำหรับคนที่มีเงินทุนน้อย แล้วมีเงินเพียงแค่ ห้าพัน บาท เราก็เดินทางทำงานที่ไต้หวันได้ ลักษณะงานจะเป็นยังไง ติดตามชมได้ในคลิปนี้นะครับ มีทั้งงานบนเรือ งานก่อสร้าง แล้วก็งานช่างฝีมือ แล้วก็งานล่ามนะครับ ยังไงฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ช่องปัญญาทันใสด้วยนะครับ ก่อนที่ปัญญาจะมาเริ่มโครงการแรกนะครับ ขอเกริ่นก่อนนิดนึงนะครับ งานที่ปัญญาแนะนำนี้ก็คือเป็นงานถูกต้องตามกฎหมายผ่านกรมแรงงานสำหรับคนที่มีเงินทุนน้อยจริงๆนะครับ ใครที่อยากเดินทางก็ติดต่อ ตาม Facebook ที่ปัญญาขึ้นให้หน้าจอนี้นะครับ แล้วก็อย่าดราม่านะ เพราะว่าบางคนมันดราม่าเยอะเกินนะครับ อันนี้คือถ้าใครสนใจก็ติดต่อมา ถ้าไม่สนใจก็แค่เลื่อนผ่านนะครับ มากันที่โครงการแรกนะครับ อันนี้ก็คือรับสมัครลูกเรือนะครับ นายจ้างชื่อหว่องชองนะครับ อันนี้อ่านผิดก็ขอโทษด้วยนะครับ อ่านไม่ค่อยถนัด เพราะว่าอ่านไม่ค่อยเป็น ตำแหน่งที่ต้องการรับสมัครมีดังนี้ หนึ่ง ช่างไฟฟ้า สอง ช่างซ่อมบำรุง สาม ช่างสีและอื่นๆนะครับ ค่าแรง สี่หมื่น ดอลลาร์ไต้หวันถึง สี่หมื่นห้าพัน ดอลลาร์ไต้หวันนะครับ ใครมีประสบการณ์จะพิจารณาเป็นพิเศษนะครับ และที่สำคัญตำแหน่งลูกเรือนี้จะต้องมีใบ รับรองการทำงานบนเรือนะครับ หรือใบอนุญาตการทำงานบนเรือเท่านั้นนะครับ ถ้าใครไม่มีใบอนุญาตก็ไม่สามารถทำงานอันนี้ได้นะครับ โครงการต่อมานะครับ เป็นโครงการของว่านจีไอรอนแอนด์สตีลนะครับ นี่ งานมีอยู่จริงนะครับ ผ่านบริษัทจัดหางานถูกต้องตามกฎหมาย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่ใช่งานผีน้อยแน่นอนครับ ตำแหน่งที่ต้องการรับสมัครมีดังนี้ หนึ่ง ช่างเชื่อม สามจี รับจำนวน สิบ คน ฐานเงินเดือนอยู่ที่ สองหมื่นหกพันสี่ร้อย บวกค่าตำแหน่ง หกพัน ดอลลาร์ไต้หวัน และค่าผลงาน แปดพัน ดอลลาร์ไต้หวัน กรณีนี้ขึ้นอยู่กับว่าเราทำผลงานเสียมากหรือเสียน้อยนะครับ สอง ช่างเชื่อม หกจี รับจำนวน สิบ คน ฐานเงินเดือนอยู่ที่ สามหมื่น ดอลลาร์ไต้หวัน บวกค่าฝีมือ ห้าพัน ดอลลาร์ไต้หวัน ค่าผลงาน แปดพัน ดอลลาร์ไต้หวันต่อเดือน ขึ้นอยู่กับว่าเราทำผลงานเสียมากหรือเสียน้อยเช่นกันนะครับ งานนี้รับอายุไม่เกิน ห้าสิบ ห้าสิบ ปีนะครับ ส่วนสูงไม่น้อยกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบห้า เซนติเมตร ตั้งแต่อายุ ยี่สิบถึงห้าสิบห้า ปีนะครับ ต้องผ่านการเกณฑ์ทหารแล้วเช่นกันนะครับ มากันที่งานสุดท้ายนะครับ เป็น นายจ้างชื่อว่าชุนหยวนนะครับ เป็นโครงการก่อสร้างหมู่บ้านจักรพรรดินะครับ โครงการนี้ปัญญาเคยแนะนำไปแล้ว แล้วก็เดินทางไปแล้ว อันนี้คือรับเพิ่มนะครับ ตำแหน่งที่ต้องการรับสมัครมีดังนี้ หนึ่ง ช่างไม้ สิบห้า คน สอง ช่างเหล็ก สิบห้า คน ฐานเงินเดือนอยู่ที่ สองหมื่นหกพันสี่ร้อย ยังไม่รวม โอ ที นะครับ และ สาม ตำแหน่งล่ามแปลภาษา ต้องพูดภาษาจีนหรือภาษาไต้หวันได้นะครับ รับจำนวน สอง คน ฐานเงินเดือนอยู่ที่ สองหมื่นหกพันสี่ร้อย บวกค่าตำแหน่งอีก ห้าพัน ดอลลาร์ไต้หวันยังไม่รวม โอ ที นะครับ คุณสมบัติรับสมัครเพศชายอายุระหว่าง ยี่สิบถึงห้าสิบห้า ปี ส่วนสูงไม่น้อยกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบห้า เซนติเมตร และต้องผ่านการเกณฑ์ทหารแล้วเท่านั้นนะครับ เดินทางถูกต้องตามกฎหมาย ต้องบอกว่าทั้ง สาม โครงการที่ปัญญาพูดมานี้นะครับ ใครมีเงินทุนน้อยไม่ต้องห่วง คุณมีเงิน ห้าพัน บาท คุณวางแค่นั้นเลย แล้วก็ที่เหลือคุณก็มาผ่อนที่ไต้หวันได้ แต่ ห้าพัน นี้ยังไม่รวมค่าตรวจโรค หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ ตรวจประวัติอาชญากรรม สองพัน แล้วก็ ทำพาสปอร์ต หนึ่งพัน นะครับ ถ้าใครมีพาสปอร์ตแล้วก็ตัดในส่วนนี้ออกไปนะครับ คือเบ็ดเสร็จแล้วคุณกำเงินมา หนึ่งหมื่นสามพัน นะครับ ไม่เกินนี้ เดินทางได้เลย ที่เหลือไปผ่อนต่อที่ไต้หวัน ส่วนใครที่อยากรู้ว่าต้องเอาเงินมากินที่ไต้หวันเท่าไหร่ ปัญญาแนะนำนะครับ ตอนที่ปัญญาบินมานะครับ ปัญญาแลก ปัญญามีเงิน สามพัน บาทแลกมา แลกมาได้เป็นเงินไต้หวัน สองพันห้าร้อย ดอลลาร์ไต้หวันก็ใช้ได้เพียงพอต่อเดือนนะครับ เพราะว่า เขามีข้าวให้ฟรีสามมื้ออยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องห่วงเรื่องอาหารการกิน ให้เราเตรียมมานิดหน่อยก็พอ เอามาไว้เผื่อซื้ออยาก อยากจะซื้ออะไรต่างๆ กินแถวเนี้ยนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราไม่มีเงินเราก็อยู่ได้ เพราะว่าเขามีข้าวกินให้ฟรีสามมื้ออยู่แล้วนะครับ ไม่ได้ฟรีหรอก เขาหักต่อเดือน สองพันห้าร้อย ดอลลาร์ไต้หวันนะ หากใครสนใจงานก็อย่าลืมติดต่อมาที่ Facebook ปัญญาทานใสนะครับ ที่ปัญญาขึ้นให้บนหน้าจอนี้นะครับ ปัญญาสามารถประสานผู้จัดการให้ได้นะครับ เป็นงานถูกต้องตามกฎหมาย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่ต้องห่วงเลยนะครับ ไม่ใช่งานผีน้อยแน่นอนนะครับ หากใครสนใจก็ทักมา ถ้าใครไม่สนใจก็แค่เลื่อนผ่านหรือดูเป็นแนวทางได้นะครับ อย่าดราม่า แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์คลิปปัญญา แล้วก็กดติดตามช่องปัญญาทานใสด้วยนะครับ สำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกก็ ขอยินดีต้อนรับนะครับ เป็นสมาชิกใหม่ของปัญญานะครับ บ๊ายบาย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ